สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
กองทัพไทยยุคใหม่เริ่มผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ใช้เองแล้วนะคะ โดยล่าสุดกองทัพเรือได้มีการต่อเรือรบขนาดใหญ่เรือหลวงกระบี่ ซึ่งขณะนี้ออกปฏิบัติภารกิจแรกในการปฏิบัติภารกิจทางทะเล และเข้าร่วมสวนสนามทางเรือนานาชาติที่ประเทศออสเตรเลียแล้ว อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการพึ่งพาตนเองของกองทัพหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามรายงานจากทีม Nation X Files คุณวิชาธร วงษ์พันธ์ค่ะ
ระยะเวลา 4 ปีนะคะกับการสร้างเรือหลวงกระบี่ลำนี้นะคะในที่สุดวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีพิธีส่งมอบอย่างเป็นทางการนะคะให้เรือลำนี้ได้เข้ามาประจำการที่กองทัพเรือในฐานะเรือตรวจการไกลฝั่งนี่ถือเป็นอีกก้าวย่างสำคัญค่ะของอุตสาหกรรมการต่อเรือรบไทยที่ยึดหลักการพึ่งพาตนเอง ไทยประเทศอันดับ 4 ในอาเซียนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศกองทัพไทยกำลังพึ่งพาตนเองรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ องค์การ DTI หรือสทป.ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ ทำไมกองทัพเรือจึงหาญกล้าสร้างเรือระวางขับน้ำ 1,969 ตัน ยาว 90.5 เมตร ทั้งๆที่ไม่เคยสร้างเรือลำใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ทีมข่าว Nation X Files เสาะหาคำตอบจากกองทัพเรือ ได้คำตอบที่ย้ำหนักแน่นด้วยเหตุผลเดียวว่ากองทัพเรือต้องการพึ่งพาตนเอง นายทหารผู้คลุกกับอุตสาหกรรมการต่อเรือและเป็นนายทหารโครงการสร้างเรือหลวงกระบี่บอกเป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กว่าเมื่อไหร่กองทัพจะทำแบบนี้ได้บ้างและในที่สุดวันนี้ก็มาถึง งบประมาณ 2,871 ล้านบาทกับการสร้างเรือหลวงกระบี่เรือตรวจการไกลฝั่งหรือ OPV ด้วยฝีมือคนไทยล้วนๆถือเป็นผลงานชิ้นยักษ์ของกองทัพเรือไทยที่สามารถสร้างเรือ OPV ขนาดใหญ่ลำนี้ได้สำเร็จเป็นลำแรก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ของกองทัพเรือที่สามารถต่อเรือเองได้ ปัจจุบันมีเรือที่สร้างขึ้นเองกว่า 50 ลำจุดเริ่มต้นการสร้างเรือหลวงกระบี่มาจากการสร้างเรือตรวจการระยะใกล้ชุดเรือต่อ 91 ระวางขับน้ำ 115 ตัน สร้างเสร็จเมื่อปี 2511 และสร้างต่อจนครบ 9 ลำ จากนั้นได้สร้างเรือต่อ 991 และเรือต่อ 994 ระวางขับน้ำ 170 ตันอีกจนล่าสุดเรือหลวงกระบี่ถือเป็นก้าวกระโดดที่หาญกล้าและท้าทายของกองทัพเรือ
ก้าวนี้เป็นก้าวกระโดดที่ค่อนข้างกล้าหาญของกองทัพเรือนะครับที่สร้างเรือขนาดใหญ่ขนาดนี้ 1,900 ตันนะครับก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราคงไม่กลัวใครแล้วล่ะแล้วคงไม่ต้องกังวลเพราะว่าเล็กกว่านี้เราก็คงจะไม่มีปัญหาถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ได้ยากเย็นนะก็ไม่ได้ยากมากครับ ก็ เราคงทำได้ครับ
แม้ว่าแบบเรือหลวงกระบี่ต้องซื้อจากบริษัท BVT Surface Fleet หรือ BAE System Surface Ship เพราะยังไม่สามารถออกแบบเองได้ จึงนำแบบเรือที่ซื้อมามาปรับให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพ แบบเรือเดิมกำหนดไว้ 17 ชิ้น แต่กรมอู่ทหารเรือต้องปรับเป็น 31 ชิ้น เพราะข้อจำกัดด้านอุปกรณ์ทั้งเครนยกและรถชานต่ำ ศักยภาพยังไม่สูงพอ แต่ในขั้นตอนการสร้างอาศัยกำลังพลจากกรมอู่ทหารเรือเป็นหลัก ระดมผู้มากฝีมือจาก 3 กรมอู่ที่กองทัพเรือมี ผสมทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ เรือหลวงกระบี่มีความยาวตลอดลำ 90.5 เมตร ความยาวแนวน้ำ 83 เมตร กว้าง 13.5 เมตร ความสูงที่กราบเรือ 7.7 เมตร กินน้ำลึก 3.8 เมตร ระวังขับน้ำเต็มที่ 1,969 ตัน ความเร็วสูงสุด 23 นอต รัศมีทำการที่ความเร็ว 15 นอต 3,500 ไมล์ทะเล รับเฮลิคอปเตอร์ได้ 7 ตัน อาวุธประจำเรือคือปืนขนาด 76 มิลลิเมตรแบบอัตโนมัติ จากบริษัทออโต้เมลาล่า SPA ประเทศอิตาลี 1 กระบอก ปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรแท่นเดี่ยว ซีฮอคจากบริษัท MSI Defense System Limited จากประเทศอังกฤษ 2 กระบอก ระบบควบคุมการบังคับบัญชาและตรวจการ 1 ระบบ จากบริษัท Thales Netherlands BV จากประเทศเนเธอร์แลนด์
ระบบที่เห็นนี่ครับเป็นระบบอำนวยการรบของเรือหลวงกระบี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นระบบควบคุมและสั่งการนะครับในการปฏิบัติการรบนะครับและการฝึก ภาพที่เห็นจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับนั่งประจำในส่วนของ Monitor Operator Console ครับจำนวน3ส่วนซึ่งเราจะเรียกกันว่า MOC นะครับจะทำหน้าที่ในการควบคุมทั้งระบบเซ็นเซอร์นะครับระบบอาวุธนะครับระบบตรวจการของเรือหลวงกระบี่นะครับระบบนี้นะครับเป็นระบบจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับได้รับการยอมรับจากประเทศต่างๆนะครับทางราชนาวีชั้นนำทั่วโลกก็ใช้ระบบดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นการดีมากที่ทางทรไทยได้จัดหามาใช้งานกับเรือหลวงชุดเรือหลวงกระบี่ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพเพิ่มระยะตรวจการนะครับในการตรวจการในน่านน้ำไทยครับได้อย่างเหมาะสม
อู่ต่อเรือราชนาวีมหิดลอดุลยเดชด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอู่ที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทยใน 3 อู่ที่กองทัพเรือมีนะคะ ซึ่งอู่แห่งนี้เองตลอดระยะเวลา 4 ปีนะคะ เป็นที่สร้างเรือหลวงกระบี่ แล้วนอกจากนั้นแล้วอีกภารกิจหลักของอู่แห่งนี้ จะทำหน้าที่ในการซ่อมบำรุงรักษาเรือทุกลำของกองทัพเรือ แต่ข้อจำกัดที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ อู่แห่งนี้เป็นอู่ระบบเปิด ไม่ได้เป็นแบบระบบปิดเหมือนในต่างประเทศ นี่ถือเป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งที่ทางกองทัพเรือต้องพัฒนาต่อในอนาคตค่ะ ตลาดอุตสาหกรรมการต่อเรือรบในเอเชียถือว่าจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ เป็นแนวหน้าและเป็นผู้ผลิตที่สำคัญ ซึ่งล่าสุดกองทัพเรือไทยกำลังสั่งซื้อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงจากเกาหลีใต้ วงเงิน 14,600 ล้านบาท คำถามจึงตีกลับมาทันที เมื่อไหร่ศักยภาพกองทัพไทยจะสร้างยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ถือเป็นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งใคร หรือพึ่งพาประเทศอื่นให้น้อยที่สุด ยึดหลักการพึ่งพาตนเอง และอาจคิดไปให้ไกลกว่านั้น เป็นไปได้หรือไม่ว่ากองทัพสามารถผลิตอาวุธด้านนี้ป้อนตลาดโลก นี่ถือเป็นคำถามที่ท้าทายคนไทย ทีมข่าว Nation X Files พุ่งเป้าสาเหตุที่กองทัพไม่สามารถผลิต หรือสร้างอาวุธขนาดใหญ่ได้เอง เพราะถูกจำกัดที่งบประมาณเป็นหลัก แต่จากการสอบหาคำตอบพบว่างบประมาณไม่ใช่สาเหตุเดียว ย้อนอดีตไทยเคยมีช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แต่น่าเสียดายที่ยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศทำให้นโยบายและเงินทุนสนับสนุนด้านการวิจัยขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กระทรวงกลาโหมจึงต้องพึ่งพาการจัดหายุทโธปกรณ์จากต่างประเทศมาโดยตลอด ไทยจึงมีสถานะเป็นได้แค่เพียงผู้ใช้ไม่ใช่ผู้ผลิต
เราเสียนิสัยมาตั้งแต่คือสหรัฐเนี่ยมาช่วยเหลือเราตอนหลังสงครามโลก แต่เราต้องรับเงื่อนไขนี้เพราะไม่งั้นประเทศเราก็ถูกแบ่งเป็น2ประเทศ เนี่ยพอเรารับเงื่อนไขนี้ปุ๊บเราก็ต้องหยุดการพัฒนาโครงการอาวุธทั้งหมด
อาเซียนกำลังตื่นตัวเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ คนไทยฟังดูอาจไม่ชินหูมากนัก อุตสาหกรรมด้านนี้คือการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ ระบบสนับสนุนทางการทหาร ในอาเซียนผู้ที่เป็นหนึ่งในด้านนี้คือสิงคโปร์ รองลงมาคือมาเลเซียและอินโดนีเซีย ไทยถือว่าตามมาเป็นอันดับ 4 ไทยติดข้อจำกัดในเรื่องกฎหมายด้านการป้องกันประเทศ ว่าเทคโนโลยีป้องกันประเทศเป็นเรื่องความมั่นคงไม่ใช่เรื่องค้าขาย จึงทำให้การโตในสายการผลิตนี้ช้ากว่าประเทศอื่น แต่ปัจจุบันกระทรวงกลาโหมมีองค์การมหาชนในกำกับ ชื่อสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI เริ่มก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อ 1 มกราคม 2552 เปรียบเหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับอุตสาหกรรมสายนี้
สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศตรงนี้เกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของอุตสาหกรรมประเทศ ซึ่ง หลายคนเนี่ยมองว่ามันจะเป็น ส่วนงานที่สร้างรายได้เข้าประเทศได้เหมือนกัน ถ้าเราสามารถพัฒนาไปถึงจุดที่เรามีความ มีเสถียรภาพพอที่จะ ขายได้ในรูปแบบของเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นบางส่วนที่เป็น part นะครับหรือว่าเป็นทาง system ตรงนี้นะครับมันก็เกิดองค์กรเหล่านี้ขึ้นมา แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาสร้างขึ้นมาอีก
จรวดหลายลำกล้อง DTI 1 พิสัยยิงไกล 180 กิโลเมตร คือผลผลิตแรกที่ DTI ผลิตได้ ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ระบบจรวดหลายลำกล้อง DTI 1 ไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีน ปัจจุบันมอบให้กองทัพบกเป็นผู้ใช้ โครงการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับขึ้นลงทางดิ่ง DTI ร่วมมือกับกองทัพเรือ บริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์ และบริษัทเสรีสรรพกิจสร้าง UAV หรืออากาศยานไร้คนขับอีกหลายรุ่น อย่าง UAV รุ่น RTN DTI KSM 150 ลำนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางใบพัด 2.2 เมตร ความยาวลำตัว 1.7 เมตร กำลังเครื่องยนต์ 15 แรงม้า ความจุถังเชื้อเพลิง 16 ลิตร ความเร็วเดินทาง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินมากกว่า 600 เมตร รัศมีปฏิบัติการ 50 กิโลเมตรสามารถติดตั้งกล้องตรวจการในเวลากลางวันและกลางคืนได้ 1 ระบบ UAV ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในอนาคต รถยานเกราะล้อยางเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กลาโหมมอบให้ DTI วิจัยรถต้นแบบ เพื่อผลิตใช้เอง ตั้งเป้าการผลิต 200 คันแรก ให้รับกับความต้องการของกองทัพบก ราคาถูกกว่าการจัดซื้อจากต่างประเทศการวิจัยครั้งนี้ต้องนำมาเสริมกับรถยานเกราะรุ่น BTR 3 ที่กองทัพบกสั่งซื้อจากยูเครน นอกจาก DTI แล้วบริษัทสัญชาติไทยอื่นๆ ยังมีศักยภาพผลิตอุตสาหกรรมด้านนี้ อย่างบริษัทชัยเสรีจำกัด สร้างรถเกราะล้อยาง First Win ที่ออกแบบโดยคนไทย 100% ตัวรถมีเกราะที่หนา ซึ่งกองทัพบกไทยได้ลงนามจัดซื้อ First Win จากบริษัทชัยเสรีจำนวน 21 คัน เพื่อนำมาใช้ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วด้วย การผลิตอาวุธป้องกันประเทศของกองทัพไทยจริงๆมีมานานแล้วโดยกรมสรรพาวุธของแต่ละกองทัพ เน้นหนักไปที่กระสุนปืนและอาวุธขนาดเล็ก แต่เน้นผลิตเพื่อใช้งานในกองทัพไม่ได้ผลิตเพื่อนำไปขาย ข้อจำกัดที่สำคัญที่ยากจะล้างออกจากคนไทยคือความเชื่อ ที่ยังไม่มั่นใจกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กองทัพไทยผลิตเอง ทั้งๆที่คุณสมบัติดีจนต่างชาติเคยติดต่อขอซื้อ และคำถามที่มักได้ยินเสมอ คือประเทศไทยไม่ได้รบกับใคร แล้วเหตุใดจำเป็นต้องมีอาวุธเหล่านี้
หลายตัวที่ผลิตได้เนี่ย ผมเคยเห็นมาตั้งแต่อดีตเนี่ย มันถูกเก็บในรูปแบบของพิมพ์เขียว คือมีต้นแบบมาแล้วเราก็ไม่ได้บรรจุสายการผลิต นะครับ เพราะว่า คือทุกการ บรรจุอาวุธเข้าประจำการเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนิดนึงเพราะว่า หนึ่งเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยครับ lifetime ของมันหรือว่า life cycle ของมันเนี่ยมันจะยาว เราจะพบว่าอย่างเช่นรถถังM41 ที่ยังวิ่งอยู่เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยที่มันวิ่งได้เนี่ย ก็เป็นช่วงตั้งแต่ สมัยท้ายๆสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเราก็ยังใช้อยู่ หรือว่ายุทโธปกรณ์หลายอย่างเนี่ยมันนานมาก เพราะว่าพอเราบรรจุครั้งนึงเนี่ยมันก็ยานานมากเลย
ค่ะ
การที่จะหาอะไรมาทดแทนเนี่ยมันก็ต้องไปรอทีนี้ถ้าเราไม่ พัฒนาอาวุธเองเนี่ย พอรอใหม่มันก็มูลค่าของอาวุธมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเราไม่สามารถที่จะหนึ่งทำเองก็ไม่ได้เพราะบรรจุเข้าใช้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเอาชีวิตทหารไปเสี่ยง ใช่ไหมครับก็สุดท้ายก็คือซื้อเทคโนโลยีมาตลอด ตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้ หลายตัวเนี่ย ได้รับรางวัลหรือว่ามีต้นแบบเป็นเวอร์ชั่นแรกเนี่ยแต่พอไม่เข้าสายการผลิตมันก็เลยเป็นการไม่ได้พัฒนาต่อ
ปัญหาที่ดร.ธีรนันท์เล่าให้ทีมข่าว Nation X Files สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพทุกกองทัพสามารถผลิตอาวุธเองได้แต่เกิดจุดตันของการพัฒนาอุตสาหกรรมสายนี้ให้ใหญ่กว่าที่เป็นอยู่เพราะไม่มีการบรรจุเข้ารายการผลิตเท่าที่ควร ลักษณะปัญหาจึงคล้ายไก่กับไข่วิจัยได้สร้างได้แต่ไม่มีการผลิตเป็นรูปเป็นร่างเป็นวงอุตสาหกรรมเพราะขาดการสนับสนุน ทางออกของปัญหาอาจอยู่ที่การเปลี่ยนระบบความคิดกับอุตสาหกรรมด้านนี้นโยบายต้องปลดล็อกด้านอาวุธกองทัพและรัฐบาลอาจต้องมีการวางแผนเข้าประจำการของอาวุธแบบสหรัฐอเมริกา เมื่อถามถึงความคุ้มทุนหากกองทัพจะเน้นหลักการพึ่งตนเองซึ่งต้นทุนอาจจะแพงกว่าการเลือกซื้ออาวุธจากต่างประเทศต้นทุนที่เกิดจากการสร้างคนสร้างงานวิจัยการผลิตอุปกรณ์พัฒนาจนได้เทคโนโลยีออกมาเป็นชิ้นเป็นอันดร.ธีรนันท์เชื่อว่าระยะยาวหากกองทัพทำได้ถึงขีดนั้นจริงรายได้ที่เข้ามาจากสายการผลิตนี้ไทยจะได้ประโยชน์มหาศาลการต่อยอดไม่ใช่เรื่องยากเพราะพื้นฐานการผลิตนักเรียนในร้อยในเรือในเรืออากาศมาจากสายวิศวกรรมอยู่แล้วและในสถาบันอุดมศึกษายังเปิดหลักสูตรวิศวกรรมป้องกันประเทศของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังซึ่งถือเป็นของใหม่ที่ขานรับแล้วว่าไทยต้องการสร้างคนสายนี้จึงไม่ยากหากรัฐบาลให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างจริงจัง
ภาพมันจะเป็นอย่างนี้คือเหมือนกราฟที่มีเส้นไขว้กันนะคือการลงทุนเริ่มแรกของการผลิตอาวุธเนี่ยมันจะแพงมาก เพราะว่ามันกว่าจะเรื่องของการพัฒนาคนการทำวิจัยและพัฒนา มันก็ใช้เวลาต้นทุนมันก็จะสูง แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเพราะเมื่อเราทำได้เนี่ย มันผ่านจุดหนึ่งเนี่ยเราจะผ่านจุดคุ้มทุนไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้พวกนี้ในราคาที่ไม่มีต้นทุนเท่าไหร่ ขณะเดียวกันถ้าเราซื้อเขาเนี่ยเขาให้ภายใต้โครงการความช่วยเหลือเนี่ยต้นทุนเริ่มต้นเนี่ยมันต่ำแต่ระยะยาวเราจะจ่ายค่า maintenance เรื่อย นะครับไม่ว่าจะใช้ระบบเดิมค่า maintenance ก็จะแพงขึ้นถ้าไม่ใช้ระบบเดิมยิ่งซื้อระบบใหม่ก็ยิ่งแพงเข้าไปอีก
เมื่อดูผลงานแต่ละกองทัพว่าสามารถสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรได้บ้าง เริ่มที่กองทัพอากาศ ปัจจุบันเน้นหนักในเรื่องการพัฒนา UAV อากาศยานไร้คนขับ ซึ่งรุ่นที่คิดค้นดัดแปลงจนเป็นที่ภาคภูมิใจมากที่สุด คือ UAV รุ่น Tiger Shark 2 ที่มีการนำไปใช้จริงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แผนในอนาคตกองทัพอากาศจะผลิต UAV เป็นฝูงบิน และจะบรรจุเข้าประจำการทั้งหมด
ถ้า UAV กำลังจะกลายเป็นสิ่งสำคัญของประเทศ และผู้บัญชาให้การสนับสนุน ผมก็เชื่อว่าในอนาคต โครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพของ UAV เพื่อให้เราพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็มีเทคโนโลยีอยู่ในประเทศไทยนั้น ก็จะเติบโตต่อไป แน่นอนผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ล่าสุดที่คนไทยไม่เคยรู้ เมื่อปีที่ผ่านมากองทัพอากาศสร้างเครื่องบินต้นแบบบทอ.6 โดยกรมช่างอากาศ บทอ.6 ลอยตัวเกาะอากาศครั้งแรกเมื่อ 1 มิถุนายน 2555 มีต้นแบบที่พัฒนามาจากบชอ.2 เครื่องบินฝึกบิน แต่นำมา re-engineering ใหม่ทั้งหมด ถือเป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์อากาศยานไทยที่กลับมาฟื้นอีกครั้ง หลังห่างหายไปนานร่วม 20 ปี กองทัพอากาศไม่ได้สร้างอากาศยานเลย รุ่นสุดท้ายที่สร้างคือแฟรนเชเนอร์เมื่อปี 2525 ข้อจำกัดที่กองทัพอากาศไทยต้องเผชิญคือเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำทางด้านอากาศยาน ตลาดโลกถือว่าโตเร็วที่สุดใน 3 กองทัพ จึงเป็นเรื่องยากหากกองทัพอากาศไทยจะพัฒนาให้ทันกระแสโลก ขณะที่กองทัพเรือนอกจากเรือรบแล้วยังมีระบบจำลองยุทธอากาศยานไร้คนขับ และอีกผลผลิตที่น่าสนใจคือเครื่องบินทะเลขนาด 2-4 ที่นั่ง ที่กองทัพเรือสร้างขึ้นมาใช้บนอากาศและเคลื่อนที่บนพื้นผิวน้ำ รวมถึงขึ้นบินจากพื้นผิวน้ำได้ ใช้ประโยชน์การลาดตระเวนทั้งในทะเลชายฝั่งแผ่นดิน โดยการติดตั้งกล้องเก็บภาพ และนำข้อมูลไปวิเคราะห์ ต้นทุนการผลิตลำละ 6 ล้านบาท ขณะนี้ผลิตเสร็จแล้ว 3 ลำ และอยู่ระหว่างการผลิตอีก 1 ลำ กองทัพเรือมีแผนต้องการเรือตรวจการไกลฝั่งอีก 6 ลำภายในปี 2560 ซึ่งปัจจุบันมีประจำการแล้ว 3 ลำ คือเรือหลวงปัตตานี เรือหลวงนราธิวาส และเรือหลวงกระบี่ อีก 6 ลำในอนาคตเป็นไปได้สูงว่ากองทัพเรือจะไม่ซื้อ แต่จะสร้างขึ้นมาใช้เองเช่นเดียวกับเรือหลวงกระบี่ และแน่นอนในอนาคตจะมีการต่อยอดสร้างเรือรบขนาดใหญ่กว่านี้
อุตสาหกรรมต่อเรือนี่เป็นอุตสาหกรรมที่ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันมีมูลค่าค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็การ spun off ของเม็ดเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะทั่วถึงทั้ง skilled labor ทั้งฝ่ายบริหารทั้ง ทุกอย่างครับ engineer ทุกอย่างนะครับแล้วมันจะเป็นที่สถานที่ที่ดีที่จะฝึกคน นะครับ ประเทศที่มันเจริญแล้วเนี่ยยุโรป โตมาจากอุตสาหกรรมต่อเรือทั้งนั้นอเมริกานะครับแล้วก็ล่าสุดก็มาที่ ญี่ปุ่นเกาหลีจีน
ส่วนกองทัพบกก็สามารถพัฒนาระบบควบคุมการยิงของรถถังได้เองแล้วด้วยความร่วมมือกับ n e c t e c h ที่เข้ามาช่วยคิดพัฒนาร่วมกับกองทัพ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่หยิบยกความสามารถของกองทัพมาให้เห็นการโตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศถือว่าน่าจับตาทั้งของไทยเองและแถบประเทศเอเชียประเทศที่น่ากลัวที่สุดในเอเชียคือเกาหลีใต้เคยมีผู้ประเมินไว้ว่าขีดความสามารถเพียงพอที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งใน 20 อันดับแรกของผู้ส่งออกเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ในเวลา 5 ปีข้างหน้านี้แนวคิดการจัดตั้ง ASEAN Defense Industry Collaboration ที่อาจจะเกิดขึ้นรับ AEC ในปี 2558 อาจนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมอาวุธร่วมกันในกลุ่มชาติอาเซียนและนำไปสู่การผนึกกลุ่มกำลังค้าขายป้อนตลาดโลกคนผลักดันให้เกิดการรวมตัวครั้งนี้คือมาเลเซียและมาเลเซียได้คุยกับกลาโหมของไทยแล้วในการลับนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ไทยตื่นตัวมากกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
เราขายอาวุธไม่ได้เพื่อคุกคามใครแต่เราขายเพื่อให้เขาเหล่านั้นมีสิ่งเหล่านี้ใช้เพื่อการป้องกันประเทศเขา
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปซื้อเรือต่างประเทศก็หอบเงินไปกองแล้วก็ให้เขาไปเลย แล้วเราก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมายกเว้นเรือลำหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
อุตสาหกรรมการต่อเรือรบนะคะของกองทัพเรือถือเป็นอีกหนึ่งย่างก้าวที่สำคัญของกองทัพไทยนะคะที่สามารถพัฒนาเรือได้ด้วยตนเองและสร้างทุกอย่างได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาประเทศอื่นนะคะนี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหากในอนาคตนะคะรัฐบาลได้ให้การสนับสนุนทั้งในเรื่องของงบประมาณรวมทั้งทุนในการวิจัยในด้านบุคลากรมากกว่านี้ไม่แน่ว่าประเทศไทยอาจจะเทียบเท่าญี่ปุ่นจีนและเกาหลีใต้ในประเทศแถบเอเชียนี้ก็เป็นได้นะคะในเรื่องของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ
อุตสาหกรรมเรือรบเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่เป็นที่นับหน้าถือตาของกองทัพนะคะ และหลังจากนี้จะมีการเติบโตและต่อยอดจากหลักแนวคิดการพึ่งพาตนเองได้มากน้อยแค่ไหนต้องติดตามต่อไปค่ะ คุณผู้ชมสามารถเสนอแนะข้อมูลและรับชมรายการย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ปรากฏที่หน้าจอดังต่อไปนี้นะคะ และพบกับรายการ Nation X Files ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มทาง Nation Channel